สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับผมได้คุยกับพ่อยัน พ่อยันครับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้แกถูกเลขเจ็ดเก้าครับ แกก็ได้แค่ประมาณหนึ่งครับได้ไม่เยอะหรอกครับไอ้งวดที่ว่า หกศูนย์สามครับงวดที่ผ่านมางวดงวดที่ว่าออกสามเก้าห้าครับ แกซื้อหกศูนย์สามครับ แกซื้อหกศูนย์สามน่ะตัวละหลายพันนะมันบ่ออกครับมันบ่ออกงวดนี้เฉยเลย แกก็เลยว่าโอ้ยเนาะ เคยฝันได้ตรงๆครับแต่ว่ามันไม่ออกมันมาออกงวดนี้เฉยเลย เสียดายและเจ็บใจมากครับแกบอก แต่กับบ่เป็นหยังก็ยังพอถูกเลขอยู่เจ็ดเก้าได้สองตัวล่างบ่ถึงสามตัวก็ยังถูกสองตัวเพิ่นว่า ถือแกซื้อหกศูนย์สามครับ ตัวละครึ่งหมื่น หกศูนย์สามนี่ประมาณ ห้าพัน คูณ ห้าพัน มั้งครับแกบอกแต่มันออกสามเก้าห้า งวดเมื่อกี้ครับ แก ไปซื้อเลขอื่นมันไม่ออกมันมาออกงวดนี้ครับเป็นตาเจ็บใจบ่ครับเป็นตาเจ็บใจมากๆมันเป็นเลขความฝันมันเป็นเลขความฝันของพ่อยัน งวดนี้ครับพ่อยันแกฝันว่า แกได้รถป้ายแดงครับสองคืนซ้อนแกฝันสองรอบนะครับแกฝันสองรอบ ฝันทั้งสองคืนได้เลขทะเบียนกันทะเบียนทะเบียนเดียวกันทั้งสองรอบเลยครับ แปลกมาก ผมก็เลยถามว่า เลขหยังเนาะครับเนาะ คือแกได้รถป้ายแดงครับ ถ้าเป็นรถป้ายแดงมันต้องเป็นรถมือหนึ่งมันต้องเป็นรถใหม่ ครับมันต้องมวนแอร์ ต้องเย็นเครื่องเสียงต้องดังนี่คือรถใหม่ป้ายแดง แต่ในความฝันของพ่อยันครับมันบอแมน แต่มันมันเป็นรถเก่าที่เขาเอาป้ายแดงมาใส่ครับ บัดพ่อเขามานั่งนั่งข้างในรถครับ แอร์กับบ่มี เครื่องเสียงกับบ่ดัง โอ้ยแกบอกว่า บ่ยินบ่หยังเลยรถเก่ากับเก่าแต่ว่าป้านั่นกับว่าเป็นป้ายแดงว่าซั่น แกว่าแกฝันคืนแรกเนี่ยคือแกเข้ามานั่งครับเข้ามานั่งเข้ามาขับได้แต่ว่าแกก็เลยรู้เนาะมันเครื่องเสียงบ่ดัง เครื่องแอร์บ่เย็นแต่บ่ บ่ดังสิครับแกก็เข้ามานั่งอยู่ใน รอบคืนแรกครับแกจำทะเบียนได้แม่นมากครับคืนแรก พอคืนที่สองครับแกมาฝันว่าแกได้รถป้ายแดง มันกับเป็นรถคัน ลักษณะเหมือนกับคันเก่านะครับแต่ว่ามันไม่มันไม่ใช่คันเดิมครับแต่ว่ามันเป็นลักษณะเหมือนกับ รูปรูปร่างรูปทรงเนี่ย เหมือนกับรถใหม่แหละแต่มันไม่ใช่รถใหม่ครับมันใหม่แค่ป้ายแดงมันก็ยังเป็นคันเก่าอยู่ เป็นรถเก่าๆนะครับ แต่งัวแต่รอบที่สองครับที่แกฝันแกไม่ได้ขึ้นมาบนรถนะครับ แกแค่เดินอ้อมครับเดินอ้อมแกก็หัวเราะไปรถเก่าแกก็เลยไม่ขึ้นครับ แกก็จำได้มากแม่นมากครับว่าทะเบียนรถเนี่ยมันเป็นฝันรอบแรกที่แกฝัน รอบที่สองมาฝันก็เป็นทะเบียนเลขเดียวกันครับ ป้ายได้ป้ายแดงทั้งสองคืนครับฝันสองครั้งได้ป้ายแดงทั้งสองคืนแล้วก็เลขเดียวกันทั้งสองคืนคือเลข หกหนึ่งสี่ นี่คือทะเบียนรถป้ายแดงที่ว่าพ่อยันแกฝันหกหนึ่งสี่ครับ แกบอกครับว่ามันเป็นป้ายแดงมันไม่แค่ป้ายแดงแต่รถมันบ่แม่นรถใหม่ บัดพ่อไปนั่งละฮ้อนกะฮ้อนเครื่องเสียงกะบ่ดังแต่กะบ่ดัง โอ้ยเก่ากะเก่าว่าซั่น แต่ใหม่อย่างเดียวว่าซั่นใหม่หยังใหม่เพราะป้ายป้ายมันเป็นป้ายแดงว่าซั่น ไอ้มือที่สองฝัน หูเลยก็เลยบ่ขึ้นรถ ก็เห็นว่าเป็นรถป้ายแดงแถมเป็นทะเบียนเดียวกันอีกหกหนึ่งสี่ก็เลยบ่ขึ้นก็ย่างอ้อมมึงแต่ว่ามันเป็นรถคัน คันใหม่บ่แม่นคันเก่าล่ะแต่ว่ามันเป็นรถเก่านะครับ เป็นรถเก่าก็เลยบ่ขึ้นเลยบ่เนี่ยแต่ทะเบียนก็ยังเหมือนเดิมคือหกหนึ่งสี่ นี่คือความฝันของพ่อยันครับฝันสองคืนซ้อนได้รถป้ายแดงทั้งสองคืนแต่เลขเดียวกันทั้งสองคืนเลยครับคือหกหนึ่งสี่แต่เวลาไปซื้อเลขครับของพ่อยัน แกก็ซื้อขึ้นซื้อลงนะครับพ่อยันแกบอกว่าซื้อขึ้นซื้อลงคือเลขหน้า คืองวดนี้ครับฝันเห็นหกหนึ่งสี่แกก็จะไปซื้อขึ้นคือเจ็ดหนึ่งสี่ซื้อลงคือห้าหนึ่งสี่ครับ นี่คือเลขที่ว่าพ่อยันแกจะไปซื้อ ถามว่าเลขตัวเดียวเม็ดเดียวคือหกหนึ่งสี่ก็จริงครับแต่ว่าบางเสือมันอาจจะไปซื้อขึ้นซื้อลงนะอาจจะเป็นเจ็ดหนึ่งสี่หรือซื้อลงเป็นห้าหนึ่งสี่ครับ นี่คือตัวเลขที่พ่อยันแก แกจะไปซื้อเพิ่มเติม แกบอกว่าแกดีใจนะแกได้รถใหม่ แต่แกบอกว่าแอร์มันไม่เย็นเครื่องเสียงไม่ดัง แต่ก็ยังบ่ดังคนนะ รถใหม่แบบใดว่าใหม่แต่ป้ายว่าซั่นแดงจึงครึ่งแต่รถเนี่ย สภาพเก่าเก่าว่าซั่น ถามว่าดีใจบ่ดีใจอยู่ความรู้สึกว่าซั่นแต่ว่าพอมานั่งในรถแล้วรู้สึกหดหู่มันว่า ได้รถใหม่จะได้เนาะฝันแต่สองคืนแต่ว่าได้รถ รถเก่าเก่าว่าซั่นมันว่า ลองเบิ่งครับลองพิจารณาเบิ่งนี่คือความฝันของพ่อยันอย่าลืมไปตัดเล่นครับเล่นตัดเล่นสองตัวบ้างเผื่อว่าจะมาสองตัว ไม่รู้ครับว่ามันจะมาตัวไหนเลขไหนแต่ว่าพ่อยันครับแกเคยฝันว่ารถชนกันเนาะเลขเดียวกันทั้งสองคันเลย มันก็ยังออกนะครับ แต่งวดนี้ครับฝันทั้งสองคืนเลขเดียวกันทั้งสองคืนและก็ที่สำคัญครับมันเป็นเลขสามตัวตรงๆเลยเม็ดเดียว บนไหนครับอาจจะมาหาในหาหนึ่งก็ได้ นะครับแต่อย่าลืมไปตัดเล่นถามว่ามักนะบ่ครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเนาะ หกหนึ่งสี่ ซื้อขึ้นก็เจ็ดหนึ่งสี่ซื้อลงก็ห้าหนึ่งสี่ ก็แล้วแต่ครับซื้อขึ้นซื้อลงก็แล้วแต่ บางคนอาจจะชอบตัวไหนก็ได้นะครับเนาะแต่ว่าผมครับ ผมก็ว่าคิดว่ามันอาจจะสวยอยู่ก็ได้เนาะอาจจะสวยอยู่ก็ได้ <coughs> แต่ว่าปริศนาเลขเก่าบ่ คันเก่าเลขเก่าบ่ ผมก็คิดได้ ผมก็คิดได้ คือพ่อยันแกซื้อหกศูนย์สามในตัวละ ห้าพัน งวดก่อนมันออกสามเก้าห้า งวดเมื่อกี้ครับแกไม่ได้ซื้อสักบาทครับแกบอกว่าโอ้ยแกแบบ แกตบหน้าอกครับปึ๊กปึ๊กปึ๊กเลย โอ้จะมันเหตุกันไหนเนาะเหตุกันไหนอะไรวะสัน คือแกว่าแกฝันเห็นรถเก่าทั้งสองคัน ทั้งสองครั้ง หรือมันจะมาเลขเก่า คำว่าเลขเก่านี่คือหกศูนย์สามตัวเก่าไหม มันออกศูนย์หกสามแล้วรอบนึงมาออกหกศูนย์สามรอบนึงหรืองวดนี้มันจะออก สามศูนย์หก นะครับเนาะหรือหกสามศูนย์ นี่คือเป็นคำปริศนา ฝันสองครั้งเลข รถเก่าทั้งสองครั้ง หรือมันจะมาเลขเก่าบ่ครับ ขนาด ไอ้ หกหนึ่งสี่ เนาะหกหนึ่งสี่มันก็หกหนึ่งสี่ทั้งสองแต่ถ้าเป็นเลขเก่าหรือคำว่าเก่ามันอาจจะเป็นหกศูนย์สี่ไหม เพิ่นก็คิดหลายนะครับพ่อยันแกก็คิดเยอะเหมือนกันนะแกก็ว่า หกหนึ่งสี่ทั้งสองขั้นเลยทั้งสองฝัน หรือมันเป็นเลขเก่า คำว่าเก่านี้มันคือศูนย์ไหมแกก็เลยว่าหกหนึ่งสี่หรือหกศูนย์สี่แกก็แกก็คิดไปต่างๆนานามันครับแกก็คิดเยอะนะเพราะว่าเมื่อกี้มันหกศูนย์สามหรืองวดนี้จะออกหกศูนย์สี่ ซื้อขึ้นซื้อลงบ่แกบอก เอายังไงครับ นี่คือตัวเลขที่ว่าพ่อยันแกเป็นคนซื้อเด้ แกบอกว่าเม็ดเดียวเลยคือหกหนึ่งสี่แล้วก็ซื้อขึ้นคือเจ็ดหนึ่งสี่ซื้อลงคือห้าหนึ่งสี่นี่คือตัวเลขและก็เลขที่พี่พ่อยันแกจะซื้อตามแล้วก็แกจะซื้อครับก็คือเลข หกศูนย์สาม แล้วก็หกศูนย์สี่นี่คือแกแกจะซื้อครับ พอหมดก่อนครับแกซื้อหกศูนย์สาม ห้าพันมันไม่ออกงวดนี้ครับแกก็จะซื้อตามอีกรอบหนึ่งครับ จะได้ต้งในตัวกระสร้างมันแต่แกก็จะขอซื้อตามแต่ผมว่าแต่ถ้าสวยนะผมคิดว่าน่าจะเป็นหกสามศูนย์มากกว่า <laughs> แล้วแต่ครับลองพิจารณาเบิงสิบหกมีนาคมหกเจ็ดขอให้พ่อยันถูกจังๆครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านครับโชคดีกันมาครับซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับเผื่ออาจจะได้รางวัลที่หนึ่งกับเขาก็ได้ครับ